ระนองก็เหมือนกันหน่อยยอม
อ่าไปแล้วระนองนี่ระนองนี่มีได้คนเดียวอืมนะคะแต่ว่าคนที่ได้เป็นหนึ่งเดียวนั้นก็เป็นเจ้าเดิมนะคะซอซอเอค่ะก็รักษาแชมป์ซอซอระนองเป็นสมัยที่สามกันได้นะคะก็คือคะแนนของพรรคภูมิใจไทยก็นำมาเป็นที่หนึ่งนะตามมาด้วยประชาชนและก็ประชาธิปัตย์ค่ะ
คนเดียวคิดเดียว อืม ครับ
โดยนี่แหละค่ะบรรยากาศของแรกแต่วานนี้นะคะเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มค่ะผลการนับคะแนนยังไม่เป็นทางการนะคะและคืนนี้นะก็คือเกินไปแล้วว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเขตหนึ่งเมื่อที่บอกว่าระนองเนี่ยสามารถจะมีซ่อซ่อได้เพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะปรากฏว่านายคงกฤษชัดมาลีรัตน์นะคะหรือว่าซ่อซ่อเอจากพรรคภูมิใจไทยเข้าเป็นอดีตซ่อซ่อซ่องสมัยกาสามารถจะรักษาแชมป์เอาไว้ได้ค่ะมีคะแนนนำทิ้งห้างคู่แข่งนะคาดลอยไปเลยด้วยคะแนน
อืม อืม
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด คะแนนตามมาด้วยคุณส้มพงษ์ลีห้ามาศค่ะพรรคประชาชนได้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนและก็อันดับที่สามก็คือนายวิรัตรอมเย็นอันนี้เป็นอดีตสสระนองแปดสมัยจากพรรคประชาธิปัตย์นะได้ที่สามอยู่ที่ หกพันหกร้อยสามสิบสี่ คะแนนส่วนที่สี่ค่ะนายพิทยาแทนแก้วจากพรรคเพื่อไทยได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด คะแนนและก็อันดับห้านายวรวุฒิขนอมจากพรรคกล้าธรรมได้ไป แปดร้อยยี่สิบสาม คะแนนค่ะ
ครับทางด้านกล้องคะแนนบัญชีรายชื่อยังไม่เป็นทางการนะครับพรรคภูมิใจไทยมาเป็นอันดับหนึ่งเลยครับในยอม สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนตามด้วยพรรคประชาธิปัตย์ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสาม คะแนนพรรคประชาชน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ คะแนนพรรคเพื่อไทย หนึ่งพันหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนนะครับพรรคกระทำหนึ่งร้อยห้าสิบสาม คะแนนนะครับทางด้านกล้องนายกเอนะครับนายรุ่สสเอนายคงกิจชัดมาลีรัตน์นะครับนาวาทีสสสมัยที่สามให้สัมภาษณ์บอกว่าขอบคุณเจ้าระนองที่ออกมาใช้สิทธิ์นะครับขอบคุณทุกคะแนนเรียงนะครับซึ่งคะแนนมากกว่า ห้าหมื่น คะแนนที่ได้มากกว่าครั้งที่แล้ว
อืม
หมื่นกว่าคะแนนนะครับแสดงว่าพี่น้องประชาชนไว้วางใจมองเห็นผลงานที่ตัวเองได้ที่มันได้ทุ่มเทให้กับพี่น้องชาวระนองนะครับเป็นอย่างยิ่งโดยเฉพาะเรื่องที่ดินทำกินการขับเคลื่อนยาวนานมาหลายปีจะประสบความสำเร็จในคำพูดแล้วก็ซึ่งจากนี้ไปคำพูดว่าพูดแล้วทำพลัดระนองอัปเดตนะครับจะมองเป็นรูปธรรมอย่างแน่นอนครับ
อืม ค่ะสำหรับผลการนับคะแนนการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองแบบแบ่งเขตเลือกตั้งย้อนกลับไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะนายคงกฤษชัดมาลีเป็นผู้สมัครจากพรรคภูมิใจไทยในครั้งนั้นนะคะได้คะแนนไป สี่หมื่นสี่พันคะแนนแล้วก็ได้รับเลือกเป็นซ่อๆแบบแบ่งเขตในสมัยที่สองแต่ว่าในวันนี้นะคะได้คะแนนเมื่อที่แกบอกและได้มากกว่าเดิมเป็นหมื่นนะ
อืม อืม เป็นหมื่นเลยได้ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยคะแนน
เออได้ห้าหมื่นห้าพันคะแนนค่ะทำให้ได้เป็นซ่อซ่อระนองสมัยที่สามนั่นเองค่ะ
ครับ
ทีนี้พาไปย้อนแล่บรรยากาศการเลือกตั้งของระนองแรกแต่ว่านี้นะคะ อ่านี่เลยนะคะเห็นว่าก็คึกคักตั้งแต่หัวเช้าเลยค่ะโดยซีซั่นของภูมิสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดระนองก็คึกคักไม่แพ้กันเพราะว่าพรรคเอ่อเมื่อประชาชนเนี่ยเขาห่มสบายเลยเห็นไหมนั่นเห็นเนอะเออนั่นสีชมพูนี่พี่ตำรวจบังอยู่อ่านะคะห่มสบายแต่งชุดไทยไปเลือกตั้งเนี่ยค่ะก็สร้างซีซั่นให้กับจังหวัดระนองเป็นอย่างมากเลยค่ะ
อืม อืม นี่เหรอ อ๋อ อ๋อ สวมสบายใส่ยีนเลยนะ
อ่านั่นแหละค่ะ
อ่านะครับไปแล่เดินด้านก็ใน นางฤมลวิริยะบรรทูลกันบ้างบรรทอนกันบ้างกับประธานสมาพันธ์นิติวิไทยระนองนะครับซึ่งแต่งจุดนี้แหละครับแกก็อ่าที่มาเป็นภาพภาษาอะไรได้ภาพผืนดินระนองนะผ้าผืนดินระนองผ้าบาเต้นะครับมาปรับประยุกต์ให้เหมาะสมยุคสมัยตั้งใจ
บันทอนค่ะ อืม
แต่งไปเลือกตั้งเพื่อแสดงถึงความพร้อมในการใช้สิทธิสืบสานวัฒนธรรมไทยด้วยใส่ผ้าไทยสนุกด้วยนะครับโดยต้นทุนทางวัฒนธรรมหญิงชายหญิงเพิ่มวัฒนธรรมคือรักเงาแฟชั่นความทันสมัยความเป็นไทยในยุคปัจจุบันนะครับเด็กรุ่นใหม่นะครับได้ปรับวัฒนธรรมสวมใส่ผ้าไทยนะครับโดยใช้คอนเซ็ปต์ผ้าไทยใส่ให้สนุกนะมาปรับใช้นะ
อืม อืม
และนี่ในคนนุ่งเกงยีนนะโอ้ไม่ใช่มีคนเดียวมีไม่ใช่มีหลายมีหลายคนโน้
นั่นแหละ มีหลายคนเขา
โอ้ไม่ใช่คนเดียว
อืมเอามา mix and match แต่มีบอกเกรียง
เออมีน้องอะไรมายาด้วยเมย่านะอ่าน้องพัลลภานะอ่ามีน้องโดนัทนะอ่าถึงแต่ละคนนะครับหน่วยละตัง
อืม เอาเขาอยู่คนละหน่วยกันนะเนี่ยเออ
อยู่กับลำเภอนะแต่ผมมาเนี่ยเนี่ยเอาตรงภาพมา รวบรวมเลยนะ
มาจริงๆแหละแต่ว่ามีแบบว่าเซเลบคนดังที่เขาใส่ชุดไทยไปเลือกตั้งก็ก็ลุยมาอืมใส่อะไรล่ะแต่ว่าใส่สูทแรงงานข้าวค่ะ
อ๋อ ใช่ไปไหมแต่ว่า <laughs> อ่านะครับนี่ที่จังหวัดระนองนะระนองเนี่ยแพ้ไม่ได้เป็นพันรับภูมิใจไทยบ้านของท่านอนุทิน
<laughs> ค่ะ อืม นั่นแหละก็ส้มว่างอะนะ
บ้านท่านนะนะ
เออ
เออบ้านคนก้องที่บ้าน
<laughs> อืมก็บ้านฐานนั่นแหละ
อ่าครับ